สื่อเวียดนามสงสัยนะคะคำพูดโค้ชเต้พูดแรงเกินไปหรือเปล่า วันนี้นะคะมีการแข่งขันลีกเวียดนามนั่นก็คือทีมสโมสรดุกเกียงนะคะของโค้ชเต้บุญทิชายาและกนิกาธิปโชติของสาวไทยนะคะ แข่งกับนูไซนะคะไม่รู้อ่านชื่อผิดหรือเปล่า ในช่วงเซตแรกนะคะ ทางโค้ชเต้ได้ใช้มือเซตอย่างวุ้นทิชายาค่ะ เป็นผู้เล่นตัวหลักเลยนะคะ ในการคุมเกมเป็นหัวใจของทีมเลยในเซตแรกทำผลงานได้ดีนะคะในเซตแรก หลังจากนั้นพอเซตแรกเราดูฟอร์มของนูไซเสร็จแล้วใช่ไหมคะเซตที่2โค้ชเต้ก็เห็นว่าโอเคแล้วก็ใช้อีกชุดหนึ่งนั่นก็คือชุดของกนิกาธิปโชติเปลี่ยนทั้งมือเซตแล้วก็เปลี่ยนทั้งตัวตบเป็นพี่กันนิกาด้วย เซตที่2ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ก็คือทางดุกเกียงก็เอาชนะนูไซไป2-0 เซตแล้วใช่ไหมคะ อีกเซตสุดท้ายก็คือจะชนะและเป็น3เซตในช่วงต้นเซตที่3ต้องบอกว่าคะแนนทางฝั่งดุกเกียงตามอยู่ประมาณ5ลูกเลยนะคะ ทางโค้ชเต้ได้ขอเวลานอกทันทีเพื่อปรับเกมพูดคุยกับนักกีฬานะคะ และในช่วงที่โค้ชเต้ขอเวลานอกนะคะ ขณะที่คะแนนของทีมตนเองตามอยู่ประมาณ5แต้มเดี๋ยวอาจจะมีคลิปให้ดูนะคะณเวลานั้นทางโค้ชเต้ก็ได้พูดภาษาไทย ต้องบอกว่าโค้ชเต้จะมีล่ามด้วยนะคะ เป็นล่ามประจำทีม เพื่อแปลภาษาไทยจากโค้ชเต้ไปสู่ทีมของลูกทีมของตนเองอ่ะที่เป็นชาวเวียดนาม แต่สื่อเวียดนามก็ได้เหมือนประมาณว่าสงสัยคำพูดโค้ชเต้ค่ะ ว่าโค้ชเต้พูดประโยคแรงไปหรือเปล่ากับสาวเวียดนาม ให้ทุกคนไปฟังนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นแอดก็ไม่แน่ใจว่าทางพี่ล่ามพี่ผู้หญิงเนี่ยจะพูดสื่อสารออกไปให้สาวเวียดนามในทีมที่กำลังเล่นอยู่ตอนนั้นอะว่าอย่างไรบ้าง แบบที่โค้ชเต้พูดเป็นภาษาไทยออกมาไหม เพราะเราเป็นคนไทยเราดูเราได้ยินใช่ไหมคะ แต่เมื่อล่ามส่งสารไปยังผู้เล่นคนนั้นนะคะแอดก็ไม่แน่ใจว่าทางพี่ล่ามจะสื่อสารไปในคำพูดเป็นยังไงประโยคเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพิธีกรภาคสนามที่เขาบรรยายอยู่นะคะเขาก็พูดประมาณว่าแบบเอ๊ะคำพูดโค้ชเต้เมื่อกี้เป็นอย่างไรเหมือนพูดแรงไปหรือเปล่ากับนักกีฬาในทีม แอดมีให้ฟังค่ะ ทุกคนไปฟังกันนะคะ นี่ค่ะทุกคนในเซตที่3นะคะ ดุกเกียงฮานอยได้1คะแนนเท่านั้น ส่วนทีมคู่แข่งนะคะนำไปถึง5นี่ค่ะ แถมลูกนี้ค่ะ ทุกคนดูนะคะ ก็ยังไม่ได้อีกค่ะ ดังนั้นคะแนนคู่แข่งนำไปเป็น6ดุกเกียงตามอยู่เพียงแค่1ค่ะ โอ้โห อะไรทุกคนดูนะคะ โค้ชเต้ก็ได้ขอเวลานอกพูดคุยกับนักกีฬาทันที ฟังดีๆนะคะ ฟังโค้ชเต้และเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันนะคะ ว่าคำพูดของโค้ชเต้เป็นอย่างไรบ้าง นี่ค่ะทุกคน ลูกเมื่อกี้นี่ค่ะ นี่ดูโค้ชเต้ก็นิ่งเลยนะคะ นี่ค่ะฟังค่ะ
Cứu được bóng.
ไม่มีเข้าไปกระตุ้นตัวเองหน่อยดิ ปล่อยเข้าไป ทำหน้าเหลือหลาเหลือหลาไม่ทำอะไรเลย เราก็ไม่ทำอะไรเลยแค่ก็เสิร์ฟอย่างเดียว
เลย
เข้าไปกระตุ้นตัวเองหน่อยดิ ปล่อยเข้าไปทำหน้าเหลือหลาเหลือหลาไม่ทำอะไรเลย เราก็ไม่ทำอะไรเลยแค่ก็เสิร์ฟอย่างเดียว
นี่แหละค่ะเป็นคำพูดของโค้ชเต้นะคะที่ถ้าเราดูเขาเรียกว่าอะไรดูฟอร์มของโค้ชเต้ดูบุคลิกของโค้ชเต้โค้ชเต้ก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วนะคะตั้งแต่คุมนครราชสีมาคิวมิน CVC ก็ต้องยอมรับเลยที่สำคัญหน้าโค้ชเต้ก็จะเครียดตลอดเวลาคิ้วขมวดตลอดเวลานะคะทางนี้คำพูดที่โค้ชเต้ได้พูดกับสาวเวียดนามนะคะนั่นก็คือว่าเหมือนเข้าไปแล้วกระตุ้นตัวเองหน่อยไม่ใช่เข้าไปแล้วทำหน้าเหลือหลาปล่อยให้เขาเสิร์ฟอย่างเดียวอะไรประมาณนี้นะคะทางนี้ทางนั้นแอดรู้สึกว่าโค้ชด่วนก็หนักกว่านี้นะทุกคนหรือทุกคนคิดว่าอย่างไรกับคำพูดโค้ชเต้แบบนี้นะคะที่พูดให้สาวเวียดนามทั้งนี้แอดไม่แน่ใจว่าพี่ล่ามเขาสื่อสารส่งสารไปยังสาวเวียดนามคนนั้นอย่างไรนะคะถึงขั้นกนิกาทิพโชติต้องหันมามองหน้าเพื่อนคนนั้นเลยนะคะขณะที่โค้ชเต้ได้พูดแบบนี้โอ้โหทุกคนได้ยินแบบนี้แล้วเป็นอย่างไรบ้างคะโค้ชเต้พูดแรงไปไหมหรือชาวเวียดนามพิธีกรภาคสนาม คิดมากไปเองหรืออะไรยังไงหรือมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของผู้ที่เป็นโค้ชที่ต้องให้นักกีฬากระตุ้นตนเองหรือโค้ชเต้ใช้คำพูดผิดหรือถูกอะไรยังไงแฟนๆวอลเลย์บอลคิดว่าอย่างไรบ้างคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแตงรูปหัวใจหรือกดขอบคุณใต้คลิปเพื่อสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้แอดนะคะและถ้ามีอะไรคืบหน้าจะรีบนำมาเล่าให้ทุกคนทราบค่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการลุยลีกต่างประเทศด้วยค่ะ